หัวใจชายหนุ่ม จดหมายถึงนายประเสริฐสุวัฒน์ ฉบับที่ 1 เขียนบนเรือโอยามะมะรู เดินทางในทะเลแดง วันที่ 23 กันยายน ถึงพ่อประเสริฐเพื่อนรัก เพื่อนคงนึกเคืองฉันอยู่แล้วละสิ ที่ฉันยังไม่ได้เขียนจดหมายมาถึงเพื่อนก่อนนี้ ที่จริงฉันอยากเขียนมานานแล้ว แต่มันทำใจไม่ลงว่าจะเขียนว่ากระไร จึงรีรีรอรอ มาจนถึงเวลานี้ นี่ไม่ใช่เพราะไม่คิดถึงเพื่อนหามิได้ แต่ตรงกันข้าม ฉันคิดถึงเหลือเกิน จนไม่รู้จะเขียนไปอย่างไรถูก ตั้งแต่จากกันมาแล้ว ฉันคิดถึงเพื่อนทุกวัน จริงๆนะ ไม่ได้แกล้งพูดเลย และฉันออกนึกริษยาเพื่อน พิลึกด้วย นึกถึงตัวฉันเองที่มาตกอยู่ในที่อย่างไร และพ่อประเสริฐตกอยู่ในที่อย่างไร จะไม่ให้ฉันริษยาได้อย่างไร ส่วนฉันสิ มาตกอยู่บนเรือ ซึ่งกำลังแล่นอยู่ในทะเลแดง ร้อนแทบสิ้นสติ และเดินห่างออกจากถิ่นที่เคยได้รับความสุข แลดูไปข้างหน้า ก็หวังได้ แต่จะได้เห็นความคับแคบและอึดอัดใจ อย่าเข้าใจผิดว่าฉันไม่รักกรุงสยามหรือชาติไทย ชาติบ้านเมืองของฉัน ทำไมฉันจะไม่รู้จักรัก แต่เป็นธรรมดาของคนเรา ต้องมีความรักหลายอย่าง เช่น รักพ่อแม่ หรือญาติพี่น้อง ก็ผิดกับการรักลูกรักเมีย จริงไหม การรักเมืองไทย เปรียบเหมือนรักพ่อแม่ แต่การรักเมืองอังกฤษเหมือนรักเมีย แล้วก็เมื่อต้องจากเมืองอังกฤษมาเมืองไทย จะไม่ให้ฉันอาลัยได้หรือ คนเราที่ไม่เคยพ้นจากอกพ่อแม่ ก็รู้สึกพอใจอยู่แล้วในการที่อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ แต่พอได้เคยออกไปเห็นสิ่งงามๆและพบคนอื่นๆนอกบ้านแล้ว คงต้องรู้สึกว่าบ้านพ่อบ้านแม่ เป็นที่คับแคบอึดอัดอยู่บ้าง ทั้งการคุยกับคนแก่ครึอย่างพ่อแม่ ก็คงไม่ออกรสเท่าคุยกับหนุ่มๆสาวๆ จริงไหม ขอให้นึกดูเถิดเพื่อนเอ๋ย ต่อนนี้ไป ฉันจะไม่มีเวลาได้ไปดูละคร อย่างที่เราได้เคยไปด้วยกันบ่อยๆ ในลอนดอน จะไม่ได้ไปเที่ยว กินข้าว ตามรีสอร์ทและดูผู้หญิงสวยๆ และร้ายที่สุด จะไม่ได้เต้นรำ พ่อประเสริฐก็รู้อยู่แล้ว ว่าการเต้นรำเกือบจะเป็นชีวิตของฉันทีเดียว เมื่อยังอยู่เมืองนอกด้วยกัน เพื่อนเคยล้อว่า ถ้าฉันไม่ได้เต้นรำนานๆ ถึงกับปวดท้อง นี่ต่อไป ฉันจะไม่ต้องปวดท้องแย่หรือ แต่พูดกันจริงๆนะ ไอ้การเต้นรำน่ะ มันก็ไม่สู้สำคัญนักดอก มันสำคัญอีเรื่องที่จะไม่ได้กอดผู้หญิงนั่นแหละ ถ้าไม่มีเต้นรำกันบ้าง เราจะวิ่งไปกอดเขาดื้อๆ ใครเขาจะยอม อีกอย่างหนึ่ง ในเมืองไทยยังมีคนครึเหลืออยู่มาก ที่ชอบเก็บลูกสาวไม่ให้พบลูกชาย เพราะฉะนั้นดูออกจะหาโอกาสได้ชื่นใจยากอยู่สักหน่อย ฉันนึกนึกไป แทบอยากเอาลิลี่เข้าไปเสียด้วยแล้วเทียว แต่นึกสงสารหล่อน จะต้องไปตกอยู่ในหมู่คนอันศิวิไลจะทนทานไม่ไหว ท่านบิดามารดาของฉันน่ะ ท่านทำโก้พอใช้จริงอยู่ แต่พื้นของท่านไม่ใช่ศิวิไลจริงจังดอกนะเพื่อน ฉันได้หวังอยู่ว่าในระหว่างเวลาเดินทางทะเล บางทีจะได้มีโอกาสพบปะสมาคมกับผู้หญิงอะไรบ้าง สักคนสองคน พอลงเรือ ฉันก็ตั้งใจมองหาผู้ที่หน้าตาท่าทางจะพอแก้ขัดได้ และฉันก็นึกกระหยิ่มใจเมื่อได้เห็นผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งออกจะพอใช้ เขาชื่อมิสมิลเลอร์ รูปร่างออกจะคล้ายๆลิลี่ ซึ่งทำให้ฉันคิดถึงลิลี่พิลึก แต่มีความเสียใจที่จะต้องกล่าวว่า เขาค่อนข้างจะจองหองอยู่หน่อย เพราะถึงแม้ฉันกับหล่อนนั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันก็จริง หล่อนไม่ใคร่จะยอมพูดกับฉันเลย หรือจะเป็นเพราะหล่อนกลัวตาพ่อของหล่อนก็ไม่ทราบ เพราะตาพ่อนั้นหน้าตาแกออกจะบ้าระหึ่มอยู่สักหน่อย แต่เพื่อนก็รู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นคนที่พยายามปานใด เพราะฉะนั้นในไม่ช้ามิสมิลเลอร์ก็ตกลงต้องพูดกับฉัน ฉันนึกออกยินดีว่าจะได้มีเพื่อนเดินทางที่อาจจะช่วยทำให้ใจค่อยหายเหี่ยวสักหน่อย แต่ที่ไหนเล่าในไม่ช้าก็ได้ความว่าหล่อนจะไปเพียงอียิปต์เท่านั้น ฉะนั้นพอถึงอียิปต์หล่อนก็ขึ้นจากเรือ ฉันหวังใจอยู่ว่าจะได้เห็นหล่อนแสดงความเสียใจสักเล็กน้อยในการที่ต้องจากกัน แต่เปล่าเลย หล่อนมัวแต่โบกผ้าเช็ดหน้าให้ใครคนหนึ่งที่มาคอยรับอยู่ที่ท่าเรือ และซึ่งฉันเข้าใจว่าดูเหมือนจะเป็นหวานใจของหล่อน จนถึงเวลาต้องส่งจดหมายแล้ว เพราะฉะนั้นต้องขอจบที ถ้าพ่อประเสริฐมีโอกาสขอให้บอกลิลลี่ว่าฉันฝากความรักมาถึงหล่อนด้วย จากเพื่อนที่รักประพันธ์ ฉบับที่ 4 เขียนที่ถนนหัวลำโพง วันที่ 1 ธันวาคม ถึงพ่อประเสริฐเพื่อนรัก ฉันไม่ได้เขียนจดหมายมาถึงพ่อประเสริฐเดือนกว่าแล้ว ซึ่งไม่ใช่เพราะไม่คิดถึง แต่เพราะไม่ใคร่จะมีเวลา ฉันได้จับปากกาขึ้นมาหลายหนแล้ว ด้วยความตั้งใจที่จะเขียน แต่เผอิญมีธุระอื่นมาแทรกเสียเสมอ ตั้งแต่ฉันกลับมาถึง ฉันได้ถูกคุณพ่อพาไปหาใครต่อมิใคร แทบไม่เว้นแต่ละวัน และฉันต้องไหว้คนมาเสียมากต่อมาก จนนับหนไม่ถ้วน จนฉันแทบจะลงรอยเป็นท่าประนมอยู่เสมอแล้ว และหลังก็เกือบโค้งเสียแล้ว เพราะคำนับคนไม่ได้หยุด คุณพ่อท่านตั้งใจจริงๆ ที่จะทำตามหน้าที่พ่อ คือช่วยลูกให้ได้ดีตามแบบโบราณ ท่านยังแลเห็นไม่ได้เลยว่า คนเราอาจจะได้ดีหรือมีชื่อเสียงได้ โดยอาศัยความสามารถของตัวเอง นึกนึกไปที่จริงก็น่าขัน ที่เราได้อุตส่าห์ออกไปหาวิชาถึงเมืองนอก แล้วกลับมาถึงบ้าน ก็ต้องมาเดินเข้าท้ายครัว เท่าๆกับคนที่ไม่ได้ไปเมืองนอกเสียเลยนั่นเอง ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อก็คือ อยากให้ฉันได้เข้าไปรับราชการในพระราชสำนัก แต่ผู้ที่ต้องการเข้าไปรับราชการในพระราชสำนัก สมัยนี้มันมีมากมายจนเหลือตำแหน่ง เพราะฉะนั้นฉันก็เข้าไปไม่ได้ คุณพ่อพาฉันไปหาเจ้าคุณผู้สำเร็จราชการมหาดเล็ก ท่านก็พูดจาปราศัยอย่างดี แต่ท่านแสดงความเสียใจว่าไม่มีตำแหน่งว่างจริงๆ ในชั้นต้น ฉันออกจะไม่ใคร่เชื่อ เพราะมั่นใจเสียว่าเขาไม่ต้องการคนหัวนอก โดยเกรงจะไม่หมอบราบคาบแก้วอย่างเต็มที่ แต่ฉันสืบสืบดูจึงรู้ได้ความว่าแท้จริงตำแหน่งเขาบรรจุไว้เต็มแล้วจริงๆ จนไม่มีที่ว่าง และยังมีคนคอยจะเข้าอีกมาก และในพระราชสำนักเวลานี้มีนักเรียนยุโรปหลายคนอยู่ในตำแหน่งดีๆด้วย เมื่อเข้ารับราชการในพระราชสำนักไม่ได้เช่นนั้นแล้ว ฉันก็เที่ยวระเหระหนหางานทำอยู่หลายวัน พบแต่ที่เต็มๆเสียแทบทุกแห่ง ฉะนั้นจนบัดนี้ฉันก็ยังไม่ได้รับราชการ ฉันได้บอกคุณพ่อว่าฉันจะลองประกอบอาชีพทางค้าขายดูบ้าง แต่ท่านไม่ยอมที่จะให้ฉันทำเช่นนั้น ท่านว่าค้าขายไม่มีหนทางที่จะเป็นใหญ่เป็นโตต่อไปได้ และถึงจะทำมาค้าขายดีอย่างไรอย่างไร ก็จะเป็นอะไรไม่ได้ นอกจากขุนนางกรมท่าซ้าย ทั้งกว่าจะได้เป็นหลวงก็อีกหลายปี แล้วอาจจะเป็นหลวงตั้งแต่อายุ 30 เมื่ออายุ 45 จึงจะได้เป็นพระ แล้วก็ยังเป็นพระอยู่จนทุกวันนี้ และไม่แลเห็นทางที่จะได้เป็นพระยาด้วย พอฉันกลับถึงบ้านได้สัก7 วัน คุณพ่อก็บอกว่าได้หาเมียไว้ให้คนหนึ่งแล้ว ฉันหมายว่าท่านพูดเป็นเล่น จึงหัวเราะ แต่พูดกันไปพูดกันมาจึงรู้ว่าท่านพูดจริงๆ ไม่ใช่พูดเล่น ผู้หญิงคนนั้นคือแม่กิมเนย ลูกสาว อากรเพ้ง ซึ่งพ่อประเสริฐก็คงจะรู้อยู่ว่า เป็นคนมั่งมีพอใช้อยู่ ทั้งคุณพ่อคุณแม่สรรเสริญเยินยอมากว่าเป็นคนดีนักวิเศษต่างๆราวกับนางฟ้าตกลงมาจากสวรรค์ ฉันบอกว่าฉันยังไม่ได้เห็นผู้หญิงนั้นเลยจะให้รับรองว่าจะแต่งงานกับเขาได้อย่างไร คุณพ่อกลับพูดอย่างหน้าตาเฉยว่า พ่อรับรองว่าเขาเป็นคนดีสมควรแก่ลูกด้วยประการทั้งปวง ฉันตอบว่า ฉันเชื่อแล้วว่าเขาเป็นคนดีจริงๆตามที่คุณพ่อกล่าวแล้วทุกประการ แต่ต้องขอให้คุณพ่อเข้าใจว่าฉันเป็นคนที่ได้ไปเรียนมาจากยุโรปแล้วจะแต่งงานอย่างที่เรียกว่าคลุมถุงชนไม่ได้เลย ท่านออกจะฉุนเอาใหญ่ เสียงอึงคับบ้าน จนคุณแม่ต้องไกล่เกลี่ยว่าขอให้ฉันได้ดูตัวแม่กิมเนยเสียก่อน แล้วจึงค่อยตกลงไปสู่ขอกันจะดีกว่า คุณพ่อจึงตกลงตาม พอลุกออกมาพ้นหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วฉันรีบจับตัวประภาซักดูว่ารู้จักแม่กิมเนยหรือเปล่าเขาตอบว่ารู้จัก ฉันถามว่าเป็นอย่างไรประภาก็ตอบแต่ว่าคุณพี่คอยดูเอาเองก็แล้วกันแล้วก็หัวเราะ ฉันจะซักเท่าไหร่ก็ไม่ตอบตรงๆเลยเป็นแต่หัวเราะอยู่เรื่อยเท่านั้น ฉันหวังใจว่าหน้าตาเจ้าหล่อนจะไม่เป็นนางงิ้วตุ้งแช่อะไรตัวหนึ่ง ฉันขอบอกโดยจริงว่าตั้งแต่ฉันเข้ามาถึงกรุงเทพฉันยังไม่ได้พบผู้หญิงที่ต้องตาเลยจนทำให้นึกว่าจะต้องเลยเป็น bachelor เสียกระมัง แต่พวกเพื่อนๆเขาพากันหัวเราะและบอกว่าให้ดูดูไปก่อนเถิดคงจะพบที่ดีเข้าบ้าง สมัยนี้ผู้หญิงฟรีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนมากและพบปะง่ายกว่าด้วย ความจริงมีอยู่อย่างหนึ่งคือในเวลานี้เห็นผู้หญิงไทยไว้ผมยาวมากกว่าเมื่อก่อนเราไปเมืองนอกเป็นอันมาก คนไว้ผมสั้นเกือบจะเหลือแต่คนแก่กับไพร่ๆเท่านั้น ข้อนี้เป็นข้อควรยินดีอยู่เพราะการไว้ผมยาวทำให้ผู้หญิงสวยขึ้นมากเป็นแน่นอน นี่ก็ยังคงเป็นอีกชั้นหนึ่งที่จะเดินขึ้นต่อไปคือการนุ่งผ้าให้ผิดกับผู้ชาย ในเวลานี้ก็มีผู้หญิงนุ่งซิ่นอยู่กับบ้านบ้างแล้วแต่ยังไม่กล้านุ่งไปไหนมาไหนเพราะยังไม่มีใครเป็นหัวหน้านำแฟชั่น นุ่งซิ่นขึ้น ถ้าผู้หญิงไทยเรานุ่งซิ่นคงงามเป็นแน่ในกรุงเทพนี้มีข้อเสียสำคัญที่หาที่เที่ยวยากจริงๆ เพราะขาด restaurant และโรงละครดีๆอย่างลอนดอน พวก hotel ฝรั่งทางบางรักก็มีอยู่จริง แต่มันก็ไม่ถึงใจเลย และไปสักครั้งสองครั้งก็เบื่อ เพราะนอกจากจะไปกินอาหารหรือเครื่องดื่มแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ยนใจให้สนุกเลย พวกผู้หญิงไทยๆ เขาไม่ใคร่จะไปตามโฮเทลเหล่านั้น โฮเทลเจ๊กก็ได้เกิดมีขึ้นหลายแห่ง แต่มันยิ่งซ้ำร้ายไปกว่าโฮเทลฝรั่ง เพราะกับข้าวของกินก็เต็มกลืน และไม่ใคร่จะพบคนไทยด้วย มีแต่เจ๊กแน่นๆไปทั้งนั้น ละครก็มีดูอยู่โรงเดียว แต่ดูสองหนก็เบื่อ เพราะเรื่องที่เล่นมันอันเหลือประมาณ ภาพยนตร์แหละค่อยยังชั่วหน่อย ทั้งมีโอกาสได้พบเห็นคนไทยๆมากด้วย เมื่อคืนวานซืนนี้เอง ฉันได้เห็นผู้หญิงที่ท่าทางออกจะเข้าทีคนหนึ่งที่โรงพัฒนากร แต่ไม่เห็นใคร่ถนัด เพราะนั่งอยู่ห่างกัน ฉันจะต้องพยายามสืบสาวดูสักหน่อยว่าหล่อนเป็นใคร ถ้าได้ความจะบอกข่าวมาให้เพื่อนทราบด้วย แต่เพื่อนที่รัก ประพันธ์